รายการโดยกระทรวงการคลัง ปตท. และ www.bangkokvoice.com
ค่ะ กลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่2นะคะ เมื่อวันที่ 31 ธันวาที่ผ่านมานี้นะคะ กลุ่มที่เรียกร้องเพื่อสิทธิของนักโทษการเมืองนั้นก็ได้ไปรวมตัวกันนะคะ เพื่อจัดงาน นับถอยหลังสู่วันแห่งความหวังเนี่ยนะคะ ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่ง สิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องสำคัญของกลุ่มที่ไปชุมนุมที่หน้าเรือนจำนะคะ แล้วก็มีการจัดงานเขาดาวด้วยนั้นนะคะ ก็มีข้อเรียกร้องสำคัญนั่นก็คือการนิรโทษกรรมหลังจากที่การยื่นขอประกันตัวให้กับ นักโทษการเมืองทั้งหมดนั้นนะคะ ได้ดำเนินมานับปีแล้วก็มีการยื่นไป ร่วม 10 ครั้งนะคะสำหรับแต่ละรายนะคะ และหลักทรัพย์นั้นก็ สูงนับล้านบาทแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะคะอาจารย์ทีคะ
ครับผม
แต่ก็ต้องมาเรียนถามอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์มีความเห็นยังไงกับข้อเรียกร้องที่จะให้มีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองค่ะ
คือผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่าการนิรโทษกรรมสำหรับผู้ที่ ตื่นตัวทางการเมืองผู้ที่เข้ามีส่วนร่วม ใช้สิทธิทางการเมืองสิทธิตามรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกเขาควรจะได้รับสิทธิในการประกันตัวอย่างเร่งด่วนเพราะว่าที่ผ่านมาเราแทบจะ
ค่ะ
ไม่ได้ให้สิทธิเหล่านี้กับพวกเขา แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยผมคือต้องพูดถึงรัฐบาลรัฐบาลควรตระหนักว่าคนเหล่านี้คือบุคคลผู้เอาการเอางานทางการเมืองเป็นผู้ใส่ใจบ้านเมืองถึงออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง การนิรโทษกรรมพวกเขาผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำแล้วก็
ค่ะ
อาจจะต้องพูดถึงแนวทางของนิติราษฎร์ซึ่งพูดไว้ 3-4 แนวทางผมคิดว่าแนวทางแรกก็คือ สิ่งที่ผมเห็นด้วยคือกลุ่มผู้ชุมนุมบรรดาประชาชนทั้งหลายซึ่ง มีส่วนร่วมในการชุมนุมทางการเมืองต้องได้รับการนิรโทษกรรมซะก่อน
ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้สั่งการผู้ออก คำสั่งเองจะต้อง ไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะได้รับการนิรโทษกรรม
ค่ะ
ส่วนคนที่ถูกศาลตัดสินเองผมก็คิดว่าบางทีเนี่ย ในช่วงเวลาแบบนั้นเราต้องนึกถึงในช่วงปี 53 ถึงปี 54 กลางปีซึ่งเป็นยุคที่อีกรัฐบาลหนึ่งมีอำนาจก็แน่นอนรัฐบาลนั้นถูกประชาชนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้เขายุบสภาเนี่ยเป็นคน
ค่ะ
มีอำนาจมีคำสั่งตั้งมากมายแล้วก็ใช้กฎหมายที่เป็นเผด็จการจัดการกับผู้ชุมนุมทางการเมือง ตอนนี้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนที่ชนะถล่มทลายด้วยเสียงของประชาชนเองควรจะคำนึงว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นความไม่เป็นธรรมซึ่งเกิดขึ้นกับประชาชนผู้ เอาจริงเอาจังทางการเมืองผู้มีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเข้มข้นเนี่ย
ค่ะ
ควรจะให้พวกเขาได้สิทธิขั้นพื้นฐานตามที่รัฐธรรมนูญ มาตรา 40 ของรัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ยระบุไว้ว่าพวกเขาควรจะได้รับสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวหรือได้รับสิทธิประกันตัวเพื่อออกมาต่อสู้คดีไม่ใช่ว่าจับกุมคุมขังเข้ามา2 ปีกว่าแล้วยัง ไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐาน ถึงขนาดอย่างคุณวันชัยซึ่งเป็นคนหนุ่มอายุ31 ปีเองเนี่ยในที่สุด เป็นยังไงล่ะครับคนที่ถูกจับกุม อิสรภาพมันต้องรอจนถึงเขาเสียชีวิตเลยใช่ไหมหรือว่ารัฐบาลเองจะมีส่วนทำยังไงให้คนที่ เป็นผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลเป็นผู้ที่แสดงออกทางการเมืองเนี่ย ได้สิทธิขั้นพื้นฐานเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่าล้างความผิดนะครับแต่สิทธิขั้นพื้นฐานก็ควรจะ มีแล้วก็มาถึงพวกเขาโดยเร่งด่วน
ค่ะในฐานะที่อาจารย์อยู่ในสปช.ด้วยได้มีข้อเสนอของการนิรโทษกรรมไหมคะทางคอป.เองเขาก็มีข้อเสนอเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมในเพื่อ ตามหลักการของความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเอาส่วนตัวผมแล้วกันผมคิดว่าต้องนิรโทษกรรมประชาชนที่มีส่วนร่วมทางการเมืองแต่สำหรับนักโทษสำหรับคนที่สั่งการหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการเนี่ยมันก็ต้องพิจารณาว่าคุณได้ทำหน้าที่ตามคำสั่งตามขั้นตอนจริงไหม
ค่ะ
ถ้าคุณทำเกินกว่าเหตุอย่างคุณลาก สไนเปอร์ไปซุ่มยิงประชาชนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ควรจะได้รับนิรโทษกรรมหรือคนออกคำสั่งโดยยืดอกว่าให้ใช้กระสุนจริงเนี่ย ก็ไม่ควรจะได้รับการนิรโทษกรรม
อืม
ผมว่าประชาชนต้องได้รับนิรโทษกรรมซะก่อน
ค่ะ ค่ะอาจารย์คิดว่า กลุ่มของอาจารย์นะคะ Red Fam ยังจะมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองยังไงบ้างคะในปีข้างหน้าต่อไป
ครับหลังจากการเสียชีวิตของคุณวันชัยเนี่ย ทำให้กลุ่มเราเองก็เริ่มตระหนักว่าทำยังไงดีกับการช่วยเหลือครอบครัวผู้ต้องขังและก็ผู้ต้องขังที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ ครึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่สูงอายุแล้วด้วยแล้วก็ห่วงเราก็คิดว่าเราคงจะรณรงค์ให้คนได้ตระหนักว่าเอ้ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าพวกเขาถูกขังอย่าขังพวกเขาจะลืม แล้วก็ คงจะรณรงค์อย่างน้อยก็คือช่วยเหลือครอบครัวให้พวกเขาอยู่ได้เพราะว่าคนที่ถูกจับส่วนใหญ่นี่คือกำลังหลักของครอบครัว
อืม
จากอุบลราชธานีเนี่ยตอนนี้มี4คนที่ถูกตัดสินจำคุก33ปีกับ12เดือน
ค่ะ
ในนั้นมี3คนซึ่งเป็นผู้ชายและเป็นผู้ชายที่เป็นกำลังหลักของครอบครัว
อืม
ครอบครัวทั้ง3ที่ผู้ชายถูกจับเนี่ยมันเหมือนล่มสลายไปเลย
ค่ะ
ยิ่งตอนที่พวกเขาถูกย้าย ไป ควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษที่กรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งทำให้ครอบครัวที่นี่ลำบากเพราะปกติก็ยากจนอยู่แล้วการเดินทางอะไรก็ลำบาก ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นแต่นั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับเขาควรจะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในการประกันตัวออกมาสู้คดี
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผมก็คิดว่า รูปคดีที่ได้ตัดสินไปเนี่ยผมว่าหลักฐานมันมีแค่ภาพนิ่งและภาพบางภาพมันก็ไม่ชัดเจนไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นใครแล้วก็เมื่อไปอ่าน สำนวนต่างๆ ทุกคนที่ถูกตัดสินเนี่ยเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็พยายามที่จะ
อืม
หาหลักฐานหาพยานมาแก้ต่างแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจบลงที่ คำฟ้องของภาครัฐที่สั่งฟ้อง
ค่ะค่ะ
เหมือนได้ถูกหมายหัวไปแล้วว่าคุณต้องมีความผิดคำแก้ต่างก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ค่ะเรามีเวลาช่วงท้ายสั้นๆค่ะอาจารย์สังคมไทยยังคงติดกับคำว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองอยากจะให้อาจารย์พูดประเด็นนี้สักนิดนึง
อ๋อ คำว่าเผาบ้านเผาเมืองเป็นวาทกรรมเพื่อหาเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่ตัวเองได้กระทำเพื่อลบภาพมือเปื้อนเลือดเพื่อลบภาพดีแต่พูดเพื่อลบภาพ การได้มาเป็น นายกรัฐมนตรีจากค่ายทหาร เพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ได้กระทำต่อชีวิตที่สูญเสียไป 99 ศพแล้วก็ แล้วตอนนี้ก็นับรวมกรณีที่คุณวันชัยด้วย ก็น่าจะเป็น100 ศพแล้ว แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกตั้ง
ค่ะ
2,000 คน การเผาบ้านเผาเมืองนี่เป็นวาทกรรมที่สร้างขึ้นคุณต้องดูว่าเขาเผาก่อนที่ทหารจะเข้าเคลียร์หรือว่าทหารเข้าเคลียร์แล้วจึงถูกเผาถ้าเซ็นทรัลเวิลด์มัน ก็ชัดใช่ไหมครับว่าทหารเคลียร์เสร็จแล้วการเผาจึงเริ่มต้นแต่ที่อุบลราชธานีเองก็ยังคลุมเครือว่าตกลง มันเผาจากชั้น2หรือว่าเผาจากชั้นล่างสิ่งเหล่านี้ยังไม่มีใครยืนยันรู้แต่ว่าทางศาลากลางจังหวัดได้เคลียร์ของจำนวนมากออกไปจากศาลากลางจังหวัดแล้ว
ค่ะค่ะ
รอเพียงให้มีการเผาเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเผาเหมือนการเผาถูกตั้งไว้แล้วว่ามันจะต้องเผาจะต้องมีคนเผา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทีมากนะคะที่ได้มาเข้าร่วมรายการกับพวกเรานะคะนี่ค่ะโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญมาพูดคุยกันอีกในรายการถอดสลักข่าวคราวนี้ขอบพระคุณมากค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะยังมีเรื่องที่ต้องพูดคุยในช่วงที่3นะคะพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตท. และ www.bangkokvoice.com